สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จันทร์โคจรนะคะ เช็คมาตราน้ำแล้ววันนี้น้ำลงที่สุดเลยนะคะ จันจะต้องเสาะแสวงหาออกไปหาแหล่งวัตถุดิบทางธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือไม่บอกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจันจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าวัตถุดิบวันนี้นะคะ ที่จันจะไปเสาะแสวงหามันคืออะไรนะคะ แล้วจันจะเอามาทำอะไรนะคะ ต้องคอยติดตามรับชมกันนะคะ ตอนนี้นะคะจันก็ได้มาถึงแหล่งที่เราจะหาวัตถุดิบกันในวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ พอจันมาถึงปุ๊บนะคะ น้ำก็กำลังลงค่ะ แต่ยังไม่ลงเต็มที่นะคะ จันกับพี่บัวนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแผนกันนิดนึงก็คือว่าเราจะมาหาหอยนางรมกันก่อน พอน้ำเริ่มลงจัดๆนะคะ ตรงชายหาดตรงนู้นนะคะ มันจะเดินได้ใช่ไหมคะ จันก็จะค่อยไปหาวัตถุดิบเอ่อน่าจะเป็นพวกหอยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะได้หอยอะไรนะคะ แต่หลักๆก็คือว่าตอนนี้หาหอยนางรมไปก่อนค่ะ เดี๋ยวต้องคอยติดตามรับชมกันนะคะ ว่าจันจะได้หอยนางรมไปเยอะแค่ไหน และจะได้หอยอะไรกลับบ้านไปด้วยนะคะ ปาทิโถ ปาทิโถ สุคนเห็นบ่นี่มันหยัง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  หอยแหมป้าตัวใหญ่แท้ ป้าดหอย เดี๋ยวจันจะเทียบให้ดูนะคะ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะคะ ไปดูนะ นี่หอยนะ แล้วดูดูมือจัน ดูมือจัน หนึ่งฝ่ามือ โอ้โห เดี๋ยวจะกระเทาะออกให้ดูนะคะ ไม่เสียด้วยจ้า หอยหอยหอย
เอาเข้าในอีกหน่อยที เออ
เออ โอ๊ย ป้าดมันกระเทาะไม่เข้า เหนียวมากเลย ออกแล้ว ออกแล้ว ป้าด ป้าดป้าด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ตาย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  หอยกระโดดกระเดียแท้ จะอ่อนหอย
โอ้ยด่าค่อยเปียกหมดแล้ว ถ่ายวิดีโอป่ะ
เออ หันก็ล่ะ หันก็
เห็น
เห็นไหม
เห็น
โอ้ดูสิคะทุกคนหอย ใหญ่มาก
ยาฮู
ใหญ่มากใหญ่มาก
มัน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 เป็นน้ำเหรอ
ดูสิคะทุกคนจันมาหาหอย นางรมได้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สิคะ ตัวใหญ่มาก นี่เลยหอยนางรมฝีมือจันเอง ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มันคืออะไรคะ หอยแว่นเหรอคะ
เรียกหอยแว่น จานนะ
อ๋อ ค่ะ ขอหนูถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายรูป
แล้วกินกันยังไงอะคะ
เขาว่ามีเนื้ออยู่ในเนี้ย
เหรอ
จ้า
มันต้องเอาสับปะนกแคะปะ
ไม่ต้องมันวางอยู่เฉย แต่ว่าต้องคนหาเป็นอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้หอยแว่นใช่ไหมคะ
อ่า
หอยแว่น อ๋อ มันเป็นแบบนี้
แผ่น
ได้เยอะไหมคะ
หาพวกมัน ไม่มา
เลน เลนแน่นมาก อืม ดูยังไงอะคะว่ามันมี
มันก็จะวางอยู่พื้นเลยเนี่ยวนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตัวมันนะมันจะอ่านง่าย
หนูไปหาหอยนางรมมาค่ะ
อ๋อ
ได้อยู่ค่ะ
หอยนางรมมาแน่นอน แต่หอยนี่มันหายากอะถ้า ถ้าลมไม่มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะ พวกนี้มากับลม
อืม พี่ขอหนูดูหน่อยได้ไหม พี่ได้อะไรบ้างแล้ว ตรงนู้น ไหนขอหนูดูหน่อย ขอถ่าย ขออนุญาตถ่ายด้วยได้ไหมคะ อันนี้เหรอคะ เขาเรียกหอยอะไรคะ หอยตลับ อืม เลย หอยตลับนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ขายกิโลเท่าไหร่อะคะพี่ พี่ พี่ พี่หาไปขายเหรอคะ หาไปกินใช่ไหมคะ ถ้าขายโลเท่าไหร่อะคะ อ๋อ หกสิบถึง อืม อ๋อ เจอแล้วใช่ไหมคะ โอ้ อืม แต่น้ำลงอย่างนี้เราก็ได้กินหอยอะเนาะ ปีหนึ่งได้กินทีหนึ่ง <laughs> จริง อืม ใช่ใช่ค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ นี่เลยค่ะ พี่เขาหากั้งอยู่ พี่เขาบอกให้สังเกตที่รู อ๋อ ต้องเหยียบที่รูให้น้ำมันพ่นออกอย่างนี้เหรอคะ
จะมีรูสีกัน
อืม โอ้ ได้แล้ว
ตัวมันเล็กอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอให้ได้เยอะๆ
มันไม่ค่อยมี
ตอนนี้นะคะจันก็ได้กลับมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบที่จันนะคะได้มาวันนี้นะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะนี่เลยค่ะ จะเป็นหอยนางรมนะคะ วันนี้จันได้หอยนางรมมาค่ะ หอยนางรมนะคะ จันนะคะจะมารังสรรค์เป็นเมนูนะคะ ลาบหอยนางรมให้คุณแม่รับประทานนะคะ เนื่องจากคุณแม่ไม่รับประทานหอยสดๆนะคะ ปกติหอยนางรมก็ทานได้สองรูปแบบก็คือจะทานสุกก็ได้ หรือจะทานสดก็ได้นะคะ วันนี้นะคะจันมาทำเป็นลาบสุกๆให้คุณแม่ได้รับประทานดีกว่านะคะ วันนี้นะคะเครื่องเคียงของเรานะคะ ก็จะมีหอยนางรมค่ะวัตถุดิบหลักของเรา มีต้นหอมผักชีนะคะ ที่หั่นซอยแล้วเรียบร้อย หอมแดงนะคะ มะนาว แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำลาบกันเลยดีกว่าค่ะ ไปติดตามรับชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องปรุงเครื่องลาบกันก่อนนะคะ วันนี้จันจะไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เผื่อคุณแม่รับประทานไม่ได้ อุ๊ย พริกหก ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ เราจะทำน้ำยำก่อน น้ำลาบก่อนนะคะ แล้วถึงจะตามด้วยหอยนางรม ที่บ้านจันจะไม่ได้รับประทานผงชูรสนะคะ ใส่เป็นรสดีแทน บ้านไหนที่มีผงชูรสก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ฝีมือคุณแม่เลยนะคะ คุณแม่คั่วเอง ไปข้าวคั่วหอมๆตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาสักสามช้อนโต๊ะก็พอนะคะ นี่ก็เยอะแล้ว เดี๋ยวเป็นโรคไต ตามด้วยมะนาวนะคะ วันนี้นะคะไปหาหอยจันก็โดนหอยบาดมาด้วยนะคะ ดูสิคะร่องรอยยังค้างคาอยู่ในมืออยู่เลยนะคะ แต่ก็ดีค่ะ การไปหาวัตถุดิบเองนะคะ มาทำอาหารเองก็ทั้งอร่อยด้วยเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ก็ภาคภูมิใจในในสิ่งที่ตัวเองหามาได้นะคะ กินอย่างรู้คุณค่าค่ะ ไม่กินทิ้งกินขว้างนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าช่วงไหนที่จันไม่ได้ไปทำงานนะคะ จันก็จะหาเวลาว่างไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารนะคะ ถ้าเราไปซื้อเขานะคะ จานนี้ก็เชื่อได้เลยไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยค่ะ แต่ถ้าเราหากินเองก็ลดต้นทุนประหยัดไปอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าน้ำยำให้เข้ากันก่อนนะคะ มะนาวจันใช้ประมาณสองลูกนะคะ อืม น้ำลายสอแล้วอะ แล้วก็เดี๋ยวเราชิมรสกันก่อนนะคะ อืม รสชาติกำลังพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หอยนางรมลงไปเลยนะคะ หอยนางรมเนี่ยจานเอาไปลวกแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูสิคะ แต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตามด้วย ต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็หอมแดง คลุกเคล้าส่วนต่างๆให้เข้ากัน เครื่องลาบของเราให้เข้าเนื้อเข้าน้ำนะคะ อืม หอมยั่วๆเลยค่ะ ลาบของจันก็จะไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าทำให้คุณแม่รับประทานด้วย แต่ถ้าใครที่ชอบเผ็ดนะคะ ก็จะสีสันโดดเด่นกว่านี้อีกนะคะ ไปลองทำกินกันที่บ้าน เสร็จแล้วค่ะ